ถ้ามีพระเจ้าทำไมพระองค์ไม่ล้างโลกให้จบๆไปสักทีทำลายมนุษย์ไปเลยใครเชื่อก็รอดไปใครไม่เชื่อก็ตกนรกไปให้เรียบร้อยสักที <laughs> เพราะว่าความชั่วมันมากมายเหลือเกินใช่ไหมบางครั้งเราก็อยากเป็นพระเจ้าเองเราก็อยากตัดสินเองเอ่อมนุษย์มัน ไม่น่ารักเลยแต่ด้วยความรักของพระเจ้าพระเจ้าทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าขัดกับพระลักษณะของพระองค์เนื่องจากพระองค์เป็นคนที่ทรหดมากอดทนมากกับความไม่น่ารักของมนุษย์ในหลายๆครั้งนี่แสดงให้เห็นว่าพระเจ้ามีความรักพระเจ้าทรงเป็นความรักพระเจ้ามีความรักที่ยิ่งใหญ่มากให้กับเราแล้วก็ในข้อสิบเนี่ยก็เน้นย้ำอีกครั้งว่าความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี้ไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้าแต่เป็นที่พระองค์ทรงรักเราและทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อเป็นเครื่องบูชาล้มล้างบาปของเราแล้วก็สิ่งที่เน้นย้ำความรักนี้ไม่ใช่เพียงแค่จุดเริ่มต้นความรักไม่ใช่ของประทานแต่เป็นผลพระวิญญาณมาจากการที่พระเจ้านั้นมีต่อเราก่อนผลพระวิญญาณนี้คือความรักปรากฏอยู่ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าแล้วก็ในเช้าวันนี้ คำเทศนาอยู่ในหัวข้อเรื่องของ สัญญาณแห่งรัก ในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่เจ็ดถึงสิบ ท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักกันและกันเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้าและทุกคนที่รักก็เกิดจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักของพระเจ้านั้นเป็นที่แก่ประจักษ์แก่เราโดยข้อนี้คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกเพื่อเราจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตรความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี้ไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้าแต่ที่พระองค์ทรงรักเราและทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาเพื่อเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเรา เอเมน เมื่อเราอ่านเผินๆเราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่ได้อินกับความรักที่มากขนาดนี้ว่าทำไมพระเจ้าถึงขนาดรักเรามากถึงขนาดที่ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมานะ แล้วก็ ในส่วนตัวของอาจารย์อาจารย์ก็ ช่วงเวลาเดือนกุมภาพันธ์ก็ทุกๆปีจะเป็นวันเกิดของอาจารย์เกียงด้วยแล้วก็เป็นเดือนแห่งความรัก เราตั้งแต่แต่งงานมาเราไม่ค่อยมีโมเมนต์ที่โรแมนติกกันเท่าไหร่ ไม่ใช่หมายถึงว่าโรแมนติกแบบนั้นแต่หมายถึงแบบว่าโดย character จะไม่ จะไม่ได้หวานมาก แต่ว่ามันมี มันมีช่วง มันมีช่วงใหม่ๆช่วงเวลาใหม่ๆนะและตอนที่เริ่มต้นความคิดนี้อาจารย์ก็เริ่มจากโครงการ พันธกิจดอกไม้ นะแล้วก็มีพันธกิจลูกชิ้นด้วย แต่ในพันธกิจดอกไม้เนี่ย ก็เราก็ ประชาสัมพันธ์ตาม Facebook ของเรา แล้วก็ ตอนนี้โครงการของเราปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ขอบคุณพระเจ้านะแต่ว่ามีอยู่เคสหนึ่งที่ทำให้อาจารย์รู้สึกประทับใจมากเลยก็คือมีลูกค้าคนหนึ่งเราเรียกว่าลูกค้ากันละกัน <laughs> สมัยก่อนนะอาจารย์เป็นแม่ค้าเราก็เรียกว่าลูกค้ากันละกันตอนนี้เป็นอาจารย์แล้วเขาก็เออเขาก็เป็นเป็นคนที่น่าจะเป็นคนรู้จักของพวกเรากันนี่แหละก็ direct message เข้ามาเพื่อที่จะสั่งดอกไม้นะคะแล้วก็ความประทับใจในใน ดอกไม้ช่อนี้ก็คือ คนที่ส่งเนี่ยเป็นผู้หญิง นะอาจารย์ก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปดูโปรไฟล์อะไรมากมายแต่ว่าแค่ดูคร่าวๆก็เป็นผู้หญิงนะแล้วเขาก็สั่งบอกว่าอยากได้ช่อดอกไม้ช่อนี้ค่ะอขอตามแบบเป๊ะๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็บอกเรื่องราคาเรื่องเวลาในการจัดส่งระยะทางอะไรแล้วก็พูดถึงสินค้าแล้วก็นึกว่าเราเขาคงจะจบเท่านี้นะแต่ตอนท้ายๆเขาก็ คุณคะรบกวนช่วยเขียนโน้ตเล็กๆให้หน่อยได้ไหมคะอ่าเขาก็ให้เราเขียนว่า my dear Mister จุดจุดจุด ไม่บอก happy for our uh, happy our first Valentine's Day love you from จุดจุดจุดอ่าพอได้ยินข้อความนี้อาจารย์ก็ หันไปรีบหันไปมองอาจารย์เกียง ที่รักเราไม่ได้การ์ดและดอกไม้มานานแล้วนะ <laughs> บอกนี่คนครบรอบวาเลนไทน์หนึ่งปีผู้หญิงส่งดอกไม้ให้ผู้ชาย แล้วทำไม <laughs> เกี่ยวอะไรความสุขของเขาคือความสุขของเรา เราก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขมาก ในการทำออเดอร์นี้ให้ให้ให้สวยงามและเรียบร้อยนะแล้วก็ในที่สุดเราก็จัดส่งเสร็จเรียบร้อยนะก็ทำให้อาจารย์เห็นถึงภาพของความรักใน ความรักที่พระเจ้ามีต่อเรามากขึ้นอีกนะเพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อที่จะเป็นที่รัก เพื่อที่จะได้รักคนอื่น และเพื่อที่จะได้รับความรัก รวมถึงเป็นผู้ที่จะให้ความรักด้วย ใช่ไหม เราทุกคนถูกสร้างมาเพื่อที่จะได้รับความรัก และในขณะเดียวกันเราก็ให้ความรัก นะนี่คือสิ่งสำเนี่ยนี่คือความรู้สึกของมนุษย์ทุกคน เพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราได้รับความรักเราจะรู้สึกว่าเรามีคุณค่า ถูกต้องไหมเห็นไหม นะแล้วก็ อาจารย์ก็ได้ ได้ อ่านงานวิจัยแล้วก็ได้ฟังงานวิจัยจริงๆส่วนตัวชอบชอบฟังงานวิจัย มีนักวิจัยคนหนึ่งชื่อว่าเฮเลนฟิชเชอร์ นักวิจัยคนนี้เนี่ย เชี่ยวชาญในเรื่องของ การวิจัยเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับความรักนะก็เรียกว่า love expert งานวิจัยเนี่ยออกมา เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นหลักในในในทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้การ ทดลองของเธอ นะคะเขาก็ตั้งคำถามว่าทำไมผู้คนถึงโหยหาความรักมากถึงขนาดที่เรายอมตายเพื่อความรักได้นะแล้วก็เฮเลนฟิชเชอร์เนี่ยกับทีมวิจัยก็นำคนของเธอที่กำลังมีความรักแล้วก็รวมถึงคนที่กำลังอกหักหรืออกหักเนี่ยเข้าเครื่องสแกน เอ็ม อาร์ ไอ นะ สแกนสมองเลยว่า เกิดกระบวนการอะไรขึ้นในสมองเพื่อที่เขาเนี่ยจะเรียนรู้ถึงแก่นแท้เกี่ยวกับความต้องการทางกายภาพของความรักแบบโรแมนติก เรารู้ว่าความรักเนี่ยมันแบ่งเป็นประเภทมันจะมีช่วงช่วงที่เรียกว่าโรแมนติก ช่วงความช่วงของความใกล้ชิดหรือ intimacy แล้วก็เป็นช่วงของความผูกพัน อยู่ด้วยกันระยะยาวต่างๆแต่เขาก็สนใจในช่วงที่เป็นความรักที่โรแมนติก ก็ เกิดการทดลองนี้ขึ้น นะคะงานวิจัยนี้เนี่ยนำคนทั้งหมดสามสิบเจ็ดคนมาเข้าเครื่องสแกนเลยนะเข้าเครื่องสแกน เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อสำรวจสารที่มีอยู่ในสมองทั้งหมดสี่ชนิดคือโดปามีนเซโรโทนินเอสโตรเจนและเทสโท เทสโทเทสโทสเตอโรนแต่จริงๆมันมันมีมีโดปามีน เซโรโทนินออกซิโทซินเอนโดฟิน นะคะ ก็สำรวจความสุขในสมองนะเวลาเราออกกำลังกายมันก็จะมีสารบางตัวที่มันหลั่งออกมาใช่ไหมเออแล้วมันแตกต่างกันกับตอนที่เรามีความรักไหมว่าความรักของเราเนี่ยสารอะไรที่มันทำงานทำงานมากทำงานน้อยหรือทำงานในช่วงไหนที่มันมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เมื่อเขาสแกนสมองอ่า นี่คือสมองของคนปกติ อ่าสสมองของคนปกติก็จะหลั่งสารที่มากมากขึ้นมาหน่อยนะตรงกันข้ามกับคนเป็นโรคซึมเศร้า คนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็เรียกเหมือน จะสมองค่อนข้างจะฝ่อจะเห็นจะเห็นใช่ไหมเอ่อไม่มีไม่มีแสงสว่างสว่างอ่าอันนี้คือไม่มีไม่มีสารหลั่งเท่าไหร่นะเอ่อขาดการเชื่อมต่อต่างๆแล้วก็ตัวที่มีสารเคมีในสมองนะ ความรักที่มีพลังมากที่สุดคือช่วงความสัมพันธ์ที่เรียกว่าโรแมนติก อ่า romantic love นะ แล้วก็มันทำให้เอ่อเกิดการกระตุ้นที่มากกว่าการเสพโคเคนซะอีก มันมีพลังมากมากแบบพลังช้างสารเลยทีเดียวความรักที่ความรักที่โรแมนติกเป็นความรักที่หมกมุ่น และครอบงำ ยังไม่ได้มองใครแต่ว่ามันมีพลังมากระดับนั้นเราสามารถเสียสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงใครอีกคนหนึ่งได้ ยังไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่มันมีอยู่ในคริสตจักรเรา ความรักที่ได้รับการตอบกลับนั้น จะมีพลังมาก และตรงกันข้าม ถ้าความรักที่ถูกปฏิเสธ ก็ ซึมเศร้าได้เช่นกัน อ่านะคะความรักที่ได้รับการตอบกลับเนี่ย มีพลังมากอย่างเช่น เอ่อเราสามารถเห็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยจากการอาการเสพติดบางอย่าง เออแล้วก็สามสามารถที่จะเลิกเสพติดบางสิ่งบางอย่างได้เพราะพลังแห่งความรักเลยทีเดียว อ๋อเหรอลุกนึกว่าจะลุกขึ้น <laughs> เออนะนี่นี่เป็นงานวิจัยจริงๆนะเป็นงานวิจัยจริงๆเออ แล้วก็ขณะเดียวกันคนที่ถูกปฏิเสธก็จะยิ่งทวีคูณเพราะว่าพอถูกปฏิเสธปุ๊บสมองจะเริ่ม error สมองจะเริ่มทำงานการคิดคำนวณต่างๆว่า มันเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นฉันสูญเสียมันไปได้อย่างไรและแม้เมื่อเวลาผ่านไป ต่อให้ ผ่านไปความถูกปฏิการการรู้สึกถูกปฏิเสธก็ยังคงอยู่นะแต่ผู้คนก็ยังขวนขวายหาความรัก อ่าก็ยังไม่ยอมแพ้ต่อการหาความรักบางคนบอกว่าเข็ดแล้วแต่ว่า ก็ยังอดไม่ได้ที่จะค้นหาความรักต่อไป อ่านะนะคะเออ ให้ดูแป๊บเดียว ภาพนี้ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากงานวิจัยครั้งนี้ คือรักโรแมนติกนะ อ่า <laughs> นะจะอยู่ในช่วงอาอายุเอ่อเขาเรียก ประมาณสิบถึงห้าถึงสิบปี ห้าถึงสิบห้าปีอ่าจะยังยังยังอยู่ในช่วงที่มีความโรแมนติก บ้างอ่าของอาจารย์ของอาจารย์สิบห้าปีอ่าการแต่งงานสิบห้าปีแล้วของพี่เกียรติเท่าไหร่คะ สามสิบ สามสิบกว่าแล้วเอ่อสามสิบ สามสิบสี่สิบก็จะเป็นความผูกพันแบบในระดับเชิงลึกเอ่อจะรู้ว่า เอ่อต่อให้ลิ้นกับฟันแค่ไหนก็ตามนะแต่ก็ยังก็จะมีมีมีความรักแสดงออกความรักนะคะ และในที่สุดความรักนั้นก็จะนำเข้าสู่กระบวนการของการสืบพันธุ์แล้วก็ การสืบพันธุ์กับคนคนนั้นคนเดียว นะ อ่ะขอโทษลืมให้ดูภาพนะนี่คือคนที่ถูกปฏิเสธความรักนะก็จะซึมเศร้า นะคะแล้วก็แม้แต่สัตว์เองเนี่ยเขาก็ยังวิจัยรวมไปถึงสัตว์ด้วยนะสัตว์เองก็ยังมีพฤติกรรมของการผสมพันธุ์แบบคัดเลือก มันไม่ใช่มันเอาทุกตัวมันไม่ใช่ว่าเจอแล้วมันก็เอาทุกตัวอย่างเช่น การเลือกคู่ เพื่อความแข็งแรงหรือการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์ เวลาสัตว์จะสืบสืบพันธุ์กันก็ต้องเฟ้นต้องคัดเลือกคู่ของมันต้องเลือกคู่ที่แข็งแรงหรือว่าเลือกตามความสวยงามอ่าอย่างนกยูงอย่างนี้เป็นต้นหรือตามกลิ่นต่างๆนะคะแล้วก็สัตว์เหล่านี้เนี่ย ก็มีความรักที่เกิดขึ้นได้เหมือนกับเหมือนกันกับมนุษย์มันสามารถที่จะ เกิดขึ้นได้ในชั่ววินาทีเดียวอย่างเช่นช้างตัวหนึ่ง เห็นช้างอีกตัวหนึ่งแล้วก็วิ่งเข้าไปนะแบบนั้นก็เรียกว่ารักแรกพบเหมือนกัน อ่า แล้วก็งานวิจัยนี้เพิ่มเติมก็คือก็เกี่ยวกับ พฤติกรรมทางกับเพศเดียวกันด้วยนะถ้าสังเกตเวลาผู้หญิงมีมีการปฏิสัมพันธ์กันนะเราจะมองหน้าเราจะจ้องตากัน อ่าแล้วก็เราจะพูดคุยก็จะเป็นความสนิทสนมลึกซึ้งแต่ถ้าผู้ชายเนี่ยเมื่อจับมานั่งข้างๆกัน พอคนนึงหันหน้าขึ้นมาหันหันหันหน้าขึ้นมาหาอีกคนปุ๊บอีกคนนึงจะหันหน้าขึ้นไปตรงกันข้ามทิศทางตรงกันข้าม อ่าอันนี้มันก็เป็นเป็นภาษาภาษากายนะ โอเค แล้วก็เมื่อพูดถึงความรักในพระเจ้านะพระธรรมที่อธิบายถึงภาพของความรักที่เหมือนไฟเพลิงเผาผลาญหรือร้อนแรงมากที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ในบทเพลงซาโลมอน นะเป็นภาพ เป็นภาพอธิบายเปรียบเทียบความรักของพระเจ้าที่ร้อนแรงและลุ่มหลงต่อมนุษย์นะ เพลงซาโลมอนเป็นภาพที่ชัดเจนที่สุดที่พูดถึงความรักอย่างลุ่มหลงลึกซึ้งของพระเจ้ากับมนุษย์ผ่านภาพของภาพเปรียบเทียบของสามีและภรรยา นะคะ ในช่วงท้ายๆของพระธรรมซาโลมอนก็มีบทสรุปในเรื่องของของความรักว่าความรัก ทรงอำนาจประหนึ่งความตายความเร่าร้อนของความรักรุนแรงราวกับแดนผู้ตายความรักนั้นแผดเผาดั่งไฟเสมือนเปลวไฟขององค์พระผู้เป็นเจ้า น้ำมากหลายไม่อาจดับความรัก ขอโทษน้ำมากหลายไม่อาจดับความรักแม่น้ำไม่อาจพัดพาความรักไปได้หากใครทุ่มเททรัพย์สินจนหมดตัวเพื่อแลกกับความรักไม่แคล้วดู หมิ่นไม่แคล้วไม่แคล้วถูกดูหมิ่นดูแคลน อ่าอันนี้ก็อยู่ในอ่าเป็นบทสรุปของในในพระธรรมซาโลมอนกลับมาที่พระวจนะของพระเจ้ากัน นะคะ ท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักกันและกันเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้าและทุกคนที่รักก็เกิดจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักความรักของพระเจ้าเป็นที่ประจักษ์แก่เราโดยข้อนี้คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกเพื่อเราจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตรความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี้ไม่ใช่ความรักพระเจ้าแต่เป็นที่พระองค์ทรงรักเราและพระองค์ทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปของเรา นั่นหมายความว่า การสร้างมนุษย์ของพระเจ้าเนี่ย พระเจ้ามีความรักที่ลึกซึ้ง มีความรักอย่างมากมายและเป็นความรักที่ไม่ ไม่ยอมแพ้ ต่อ ต่ออำนาจแห่งความตาย พระเจ้านั้น ปรารถนาที่จะนำมนุษย์กลับคืนดีสู่ความรักดั้งเดิมของพระองค์ นะคะ ต่อมาสัญญาณแห่งรักสี่ประการ Signs of True Love นะ Four Signs of True Love อ่า สัญญาณแห่งรักสี่ประการที่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรามนุษย์คนบาปผ่านทางชีวิตของพระเยซูคริสต์ นะ L อ่าในข้อแรก L ท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักซึ่งกันและกันเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้าและทุกคนที่รักก็เกิดจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้า ในยอห์นบทในยอห์นข้อที่เจ็ดนี้ยืนยันว่าความรัก ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความรู้สึกของมนุษย์แต่ยังเป็นคุณลักษณะอันสูงส่งที่มาจากพระเจ้าหรือกล่าวอีกนัยหนึ่งว่าความรักนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถเกิดขึ้นเองได้หรือคิดขึ้นมาเองได้แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงใส่ไว้ในใจของเรา และนอกจากนี้ ยอห์นยังบอกไว้อีกว่าใครก็ตาม ที่รัก คนคนนั้นเกิดจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้านี่หมายความว่าเมื่อเราเรียนรู้ที่จะรักผู้อื่นเราจะไม่เป็นเพียงแต่การแสดงออกความรักของพระเจ้าเท่านั้นแต่เรายังมี หมายสำคัญที่ เราเป็นเหมือนพระเจ้ามากขึ้นและเติบโตเหมือนพระเจ้า เติบโตในความรู้ของเราเกี่ยวกับพระองค์ด้วย ดังนั้นเนี่ย ความรักจึงไม่ใช่แค่คุณลักษณะทั่วไปของคริสเตียนเท่านั้นแต่ยังหมายถึงการเป็นเหมือนพระคริสต์ที่เพิ่มเติมขึ้นด้วย นะ ในในพระธรรมข้อนี้ก็บอกแต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา เอเมน เอเมน นะแล้วก็ถัดมา O หรือ obedience การเชื่อฟังการยอมทำตาม ในข้อที่แปดได้บอกกับเราไว้ว่าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก พระธรรมยอห์นได้บอกกับเราไว้ว่าพระเจ้า ทรงเป็นความรักไม่ใช่พระเจ้ามีความรัก นะยอห์นกำลังบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักนี่คือความลึกซึ้งที่พูดถึงพระลักษณะและเป็นสิ่งที่เป็นตัวตนเป็น ลักษณะของพระเจ้า นะคะพระลักษณะของพระองค์เนี่ยมีหลายอย่างหลายประการ แต่ มันแต่เราสามารถเรียนรู้ได้ผ่านทางการที่พระองค์ทรงเป็นความรัก เมื่อเราไม่รักผู้อื่นนั่นหมายถึงว่าเรากำลังปฏิเสธพระลักษณะของพระเจ้าอย่างแท้จริง นะคะ ผู้ทรงสภาพเป็นพระเยซูเป็นตัวอย่างนะในฟิลิปปีได้บอกกับเราไว้ว่า พระเยซูผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้าไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะต้องยึดไว้แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏในสภาพของมนุษย์พระองค์ทรงถ่อมตัวลงทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งความมรณาบนไม้กางเขน นั่น ชีวิตของพระเยซูทรงเป็นแบบอย่าง ที่เราสามารถเห็นได้ชัดเจนว่าแม้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแต่พระองค์ทรงยอมเชื่อฟัง องค์พระเจ้าถ่อมพระทัยของพระองค์เองลงมาในสวมสภาพมาใน อยู่ในสภาพของมนุษย์ที่ถูกจำกัดจำกัดความ อมตะจำกัดฤทธิเดชพลานุภาพต่างๆถูกจำกัดใน ในทุกๆด้านและทรงถูกทดลองทุกอย่างทุกทางเหมือนอย่างที่มนุษย์ ได้เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์การทดลองการทดลองต่างๆที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ความรักของพระเจ้าก็เป็นที่ประจักษ์แก่เราโดยข้อนี้คือทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกเพื่อจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตร ในที่นี้เนี่ยยอห์นหมายถึง พระเจ้าทรงสำแดงความรักโดยการที่ส่งพระบุตรคือพระเยซูคริสต์ลงมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อที่จะไถ่บาปของเรา และพระองค์ได้ทรงทำก่อน และสำเร็จแล้ว การแสดงความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวนี้ แสดงให้เห็น แสดงให้เห็นแสดงให้พวกเราได้เห็นว่าความรักที่แท้จริงคืออะไรและความรักที่เป็นเหมือนพระเจ้าหมายความว่าอย่างไร นะพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้คือทรงได้ทาน คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ นะสิ่งที่พระเจ้าต้องการคือชีวิตนิรันดร์ความรอด ให้แก่มนุษย์ทุกคน นะคะโดยการที่พระองค์ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ พระองค์ทำก่อนแล้วทำสำเร็จแล้วทำเรียบร้อยแล้ว E L O V E E endure หรือแปลว่าความอดทนความทนทานทนทรหด นะข้อนี้ความอดทนนี้ ยังปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามอีกด้วย นะภาษาอังกฤษใช้คำว่า patient คืออดทนแต่อันนั้นเป็นอดทนแบบเป็นระยะระยะอดทนต่อเหตุการณ์ที่จะอารมณ์ที่จะปะทุ แต่ละครั้งแต่คำว่า endure ก็คือทนทรหดแม้อยู่ในท่ามกลางความกดดันภาวะสภาวะที่กดดันต่างๆแต่ก็ยัง ทนอยู่นะทน suffer ความทนทุกข์ต่างๆนี่คือความรักที่ทรหดของพระองค์พระเจ้า มนุษย์หลายครั้งเราก็มีคำถามเวลา เมื่อก่อนอาจารย์ก็จะ ค้นหาคำตอบของชีวิตก็เหมือนกันว่า ถ้ามีพระเจ้าทำไมพระองค์ไม่ล้างโลกให้จบๆไปสักทีทำลายมนุษย์ไปเลยใครเชื่อก็ก็รอดไปใครไม่เชื่อก็ตกนรกไปให้เรียบร้อยสักที <laughs> เพราะว่าความชั่วมันมากมายเหลือเกินใช่ไหมบางครั้งเราก็อยากเป็นพระเจ้าเองเราก็อยากตัดสินเองเอ่อมนุษย์มัน ไม่น่ารักเลยนะ แต่ด้วยความรักของพระเจ้ามันพระเจ้าทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าขัดกับพระลักษณะของพระองค์เนื่องจากพระองค์เป็นคนที่ทรหดมาก อดทนมากความกับความไม่น่ารักของมนุษย์ ในหลายๆครั้ง นี่แสดงให้เห็นว่าพระเจ้า มีความรักที่พระเจ้าทรงเป็นความรัก พระเจ้ามีความรักที่ยิ่งใหญ่มากให้กับเรา นะคะแล้วก็ในข้อสิบเนี่ยก็เน้นย้ำอีกครั้งว่าความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้าแต่เป็นที่พระองค์ทรงรักเราและทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อเป็นเครื่องบูชาล้มล้างบาปของเราแล้วก็สิ่งที่เน้นย้ำความรักนี้ไม่ใช่เพียงแค่จุดเริ่มต้น ความรักไม่ใช่ของประทานแต่เป็นผลพระวิญญาณ มาจากการที่พระเจ้านั้นมีต่อเราก่อน และผลพระวิญญาณนี้คือความรักปรากฏอยู่ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าวิญญาณคืออะไรความรัก ความเมตตาความปลาบปลื้มใจสันติสุข ความความอดทนอดกลั้นใจนะนี่นี่จะความรักนี้ก็จะปรากฏอยู่ในพระธรรมกาลาเทียด้วยเมื่อเราเข้าใจความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเราอย่างลึกซึ้งเราก็มีอำนาจที่จะรักผู้อื่น ในลักษณะเดียวกัน เอเมน เอเมนความรักทนได้ทุกอย่างเชื่ออยู่เสมอมีความหวังและอดทนทรหดอยู่เสมอ นะคะ นะนี่ก็เป็น ยกตัวอย่างอย่างพระเยซูพระองค์ก็ทรงถูกทดลองและพระองค์ก็ยังแต่พระองค์ก็ยัง ยังปราศจากความบาปพระองค์ยังทรงอธิษฐานเผื่อเรา นะคะ และในบทสรุปนี้ก็คือ พี่น้องที่รักขอให้เราจำไว้ว่าความรักนั้นมาจากพระเจ้าและเราถูกเรียกให้รักเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักเรา อย่าลืมว่าความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่เป็นลักษณะ อันสูงส่งและเป็นพระลักษณะที่ เป็น character ของพระองค์ที่สะท้อนอยู่ในตัวตนของชีวิตของมนุษย์ของเรา นะคะ และก็ โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะสามารถเติบโตทั้งความรู้และก็ความรักและเติบโตอย่างสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์เหมือนอย่างพระองค์ทุกประการ โอเค และในตอนท้ายนี้ ของในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ ได้หนุนใจท่านยอห์นก็ได้หนุนใจเราย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะสามารถเห็นสัญญาณแห่งความรัก ของพระเจ้าได้ผ่านทางพี่น้อง หรือชุมชนของพระคริสต์หรือในคริสตจักรของเรานั่นเองได้บอกกับเราไว้ว่าท่านที่รักทั้งหลายถ้าพระเจ้าทรงรักเราอย่างนั้นเราก็ควรจะรักกันและกันด้วยไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าถ้าเรารักกันและกันพระเจ้าก็สถิตอยู่ในเราและความรักของพระองค์ก็สมบูรณ์อยู่ในเราเอเมน นะเมื่อเราได้รับรู้สัญญาณแห่งรักที่พระเจ้าทรงสำแดงแก่เราก่อนแล้ว นะคะอ่า four signs of true true love นะสัญญาณแห่งรักสี่ประการ L love O obedience V verity ความจริง E endure หรือความอดทนเพราะนั้น ก็เราจะเข้าสู่ในช่วงสุดท้ายในการตอบสนองต่อพระวจนะ